รู้จักลุงหัวโล้นคนนี้ไหมครับ เขาก็เป็นสุดยอดนักมวยปล้ำนะ เพื่อนๆสนใจเรื่องราวของนักมวยปล้ำคนไหนคอมเมนต์ได้ใต้คลิปด้านล่างเลยครับ โอ้ถ้าอยู่ดีๆ คุณไปบังเอิญเจอลุงหัวโล้นมีหนวดคนนี้ตามทาง หรือว่าเขาอาจจะเข้ามาถามทาง อันนี้บอกเลยว่า อย่าเพิ่งวิ่งหนีไปไหนนะฮะ นี่คือสุดยอดนักมวยปล้ำที่ทุกคนรู้จักเป็นอย่างดีครับ คือโอเคแหละครับ หน้าตาเขาอาจจะเปลี่ยนไปบ้างตามอายุนะ ตอนนี้ก็เริ่มแก่แล้ว แล้วแถมถอดหน้ากากอีกถูกไหมเพราะว่านี่ครับคือหน้าตาแบบอัปเดตปัจจุบันแบบร่างถอดหน้ากากของเรมิสเตริโอนั่นเอง คือจริงผมก็พอเห็นแหละเพราะว่าตอนศึกที่ WWE เนี่ยกับ Triple R เนี่ยจับมือกันใช่ไหมฮะ ตอนนั้นเนี่ยก็เห็นเรเนี่ยใส่หน้ากาก แต่ก็เห็นหนวดๆแล้วแหละแต่ก็ปกติไม่ค่อยเห็นนะ คือปัจจุบันเนี่ยแกพักรักษาอาการบาดเจ็บอยู่นะครับ ก็ยังไม่ได้ขึ้นปล้ำเนาะ แต่ว่านั่นแหละก็มาหาภาพจนเจอแหละ อันนี้เป็นคลิปอัปเดตล่าสุดนะ ถึงหน้าตาปัจจุบันของเรมิสเตริโอนั่นเอง แน่นอนครับว่าเรมิสเตริโอก็ถือเป็นอีกหนึ่งคนนะที่มีคอมเมนต์ขอกันเข้ามาเยอะมากนะครับ ว่าอยากให้พูดคุยถึงเรื่องราวของเขาเนาะ ซึ่งเราเนี่ยรู้จักกันเป็นอย่างดีครับว่าเรมิสเตริโอเนี่ยถือเป็นนักมวยปล้ำหน้ากากครับหนึ่งในนักมวยปล้ำหน้ากากที่โด่งดังที่สุดตลอดกาลรวมถึงถ้าย้อนกลับไปยุค peak เนี่ยต้องยอมรับเลยครับว่าความยอดเยี่ยมของเขาเนี่ยถือว่าสุดยอดมาก ด้วยท่าไม้ตายที่ถือเป็นเอกลักษณ์นะครับอย่าง 619 เนี่ยถือว่าโอ้หลายๆคนก็ชื่นชอบก็เลยทีเดียวเชียวนะหลายๆคนก็ยังจำได้จริงๆท่ามันชื่อว่า Tiger Fence Kick เนาะแต่ว่านั่นแหละเรเนี่ยใช้จนแบบโอ้โหติดแล้วก็ติดลมบนน่ะแล้วก็อยู่ในเรียกว่าสื่อที่มันเป็น mainstream มากกว่าเนาะในค่ายอย่าง WWE อะไรเงี้ยใครก็จะจำท่านี้เป็น 619 มากกว่า แต่แล้วก็ตามครับไหนๆเราก็พูดถึงประเด็นเรื่องของเรร่างถอดหน้ากากแล้วใช่ไหมวันนี้เราก็จะมาคุยประเด็นที่ว่าเรเนี่ยกับการเป็นนักมวยปล้ำหน้ากากเนี่ยนะครับปล้ำแบบใส่หน้ากากหรือถอดหน้ากากดีกว่ากัน คือถ้าคนทั่วไปก็คงจะต้องคิดว่าก็ต้องไม่ใส่ใช่ไหมล่ะ แต่แน่นอนครับว่ามันคือความคุ้นชินมุมหนึ่งเนาะเลขมุมหนึ่งก็คือเรื่องราวของ traditional เรื่องของวัฒนธรรม กับการเป็นนักมวยปล้ำหน้ากากแต่โอ้โหอายุน้อยๆอ่ะเรคือเป็นนักมวยปล้ำหน้ากากมาเกือบทั้งชีวิตนะครับ ส่วนมากแล้วคือเขาเป็นนักมวยปล้ำหน้ากากมาตลอดก่อน มันจะมีช่วงที่เขาใช้ชื่ออื่นนะที่แบบไม่ใช่เรมิสเตริโอเนาะก่อนจะเป็นเรมิสเตริโอที่เป็นหน้ากากในรูปแบบปัจจุบัน แต่นั่นแหละครับ ตอนสมัย WCW เนี่ยมันก็จะมีแมตช์ที่เรมิสเตริโอเนี่ยครับเจอกับเควินเนชนะเดิมพันนะฝั่งเควินเนชถ้าแพ้ต้องโกนหัวใช่ไหมฝั่งเรถ้าแพ้ต้องถอดหน้ากาก ซึ่งก็เป็นฝั่งเรนั่นแหละที่เป็นฝ่ายแพ้แล้วก็ต้องถอดหน้ากากเนาะซึ่งทางเรเนี่ยอธิบายเลยครับว่าโหตอนที่ต้องปล้ำถอดหน้ากากนะบอกเลยว่าแม่งรู้สึกเหมือนแก้ผ้าขึ้นปล้ำเพราะจริงแล้ว